ฮันเรฮันเรวังกามาชมลิเกเฮฮาไม่ใช่
ไม่ใช่
มาครับคุณแม่คุณพ่อครับมาครับมาดูของดีของเด็ดนะครับ ประจำจังหวัดกัน วันนี้นะครับผมจะพาหลาย ๆ ท่านลงใต้ครับ ไปจังหวัดที่เขาเรียกว่ามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ก็ว่าได้นะครับ และที่นี่นะเกาะของเขานี่นะโอ้โหโด่งดังอลังการไปถึงเมืองนอกเมืองนานั่นแหละสวยมากๆก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เย้
ขอต้อนรับนะครับ คุณนันทวันศิริโภคพัฒน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานี และคุณสมชายสินมารองประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเจ้าของสินมนะฟาร์มสเตย์สวัสดีครับทั้งสองท่านคร
สวัสดีครับสั
ค่ะ
บ
วัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เขายกเกาะสมุยมาไว้ในสตูของเราแล้วค่ะคุณพ่อขา
อย่าเรียกว่ายกเกาะสมุยดีกว่ายกทั้งสุราษฎร์มาดีกว่า
สุราษฎร์ใช่เยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะคะท่านผอ.
ผอ.ครับฮัลเลฮัลเลว่างกามาชมลิเก
ใช่ไม่ใช่
ผมขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
คุณเดินทางมาลงเครื่องมาเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่เพิ่งถึงเมื่อกี้ค่ะ
โอ
โอ
โอ้โหตั้
้
้
งใจนะคะที่จะมานำเสนอในเรื่องของของดีของเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้เราก็นำเรียกว่าทั้งของสดและก็ของคาวมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ดังคำขวัญของจังหวัดที่ว่า
ว้าว
สุราษฎร์ธานีเมืองรอยเกาะ
เมืองร้อยเกาะ
เงาะอร่อย
เงาะอร่อย
ห้อยใยไข่แดง
หอยใหญ่ไข่แดง
แล่งธรรมะ
แห้งธรรมะ
นี่ เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่คือบอกหมดเลยอ่ะแหล่งธรรมะด้วยนะลูกนะ
ใช่ ใช่เยอะแยะมากมายเลยที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะมีอะไรบ้างคะท่านผอ.ขา
ค่ะ
โอ้โหวันนี้แน่นอนนะคะขาวนวลอ้วน
คร่าวๆก่อน
อ้วนสะอาด
สะอาดนี่ต้องหอยนางรมจากสุราษฎร์ธานีเจ้าเดียวนะคะแล้วก็นี่มีเรียกว่า
อะไรอ่ะปู
ปูกระป๋องปูม้านะคะนี่เรียกว่าเป็นอาหารชั้นนำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซอสต่างๆนะคะแล้วก็เป็น
ของฝากของแปรรูป
ใช่แน่นอนนะคะมีไข่
นี่
ไข่เค็ม
เค็ ม
โอ้
นะคะแล้วก็มีสละ
นะ
สละ
ผลไม้
นะค่ะใช่แล้วก็มีในเรื่องของสินค้าที่จะได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะหรือ
โหสด
GI นะคะเรียกว่าปลาเมงนะคะค่ะนี่คือ
อย่าช้าล่ำไรเสียเวลาเลยครับเมื่อกี้นี่บอกว่าอะไรนะฮะหอยอะไรนะ
หอยนางรมสุราษฎร์จะต้องขาวนวล อ้วนสะอาด
สะอาด
ผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ครับ
เพราะว่าอยากหม่อมเลงมานานมากแล้วครับผมจะได้ชิมเมื่อไหร่นะครับคุณสมชายครับขออนุญาตนะผ
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
อนะ
ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยคุณต้องมาอยู่ใกล้ๆสิครับ
ครับ หอยนางรมของที่สุราษฎร์เนี่ยทุกตัวเนี่ยมีอย.รับรอง
ค่ะ เหรอ
มีหอมีอแล้วต้องมี
หยอ
ยอ
เชียบ คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยจริงๆนะคุณสมชาย
ครับ
ตัวมันใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่มีความแตกต่างของหอยนางรมสุราษฎร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหอยที่อยู่ในสามน้ำนะครับเป็นมีความสมบูรณ์ในเรื่องของอาหาร
ครับ ครับ
นี่ครับ หอยของเราพอเปิด
ผมถือได้ยังผมจับต้องหอยคุณได้ไหมครับคุณสมชาย
เคาะหอยก่อน
เคาะทำไมต้องมาเคาะเขาทำไม
ต้องเคาะด้วย
ไม่ให้เขารู้ว่า
จะกินเธอแล้วนะ
ฉันมาแล้วนะ
อ๋อ
ให้เขารู้ตัว
จะฉัน
ใช่ให้รู้ตัว
ไหนลองสิไหนลองสิไหนลองสิผม
นะฮะ
อ่ะ
จะค่อยๆนะฮะผมจะไม่ทะนุถนอมเขา
ใช่ครับ ปิ้งปิ้ง
ฉันมาแล้วนะ
นะครับแล้วก็แย้มผ้าอบเราแย้มฝาหอยครับพี่เอ
แยมผ้าอบ
แย้ม
ผมเปิดได้เลยนะ
แย่
ถ้าอบนะ
ตั้งใจ จะเปิดหอย เปิดหอยไม่รอจ้ะ ไอ้ลิเกต้องตัดสินใจจริงๆนะ
ใช่
เอาละ
ไม่ตัดสินใจก็ต้องตั้งใจนะ
ครับ
เปิดนะ
เปิดครับ
ค่ะ
เปิดได้เลยนะ
แย้ม โอ้โหให้ดูนะ
ปิ้งปิ้ง
ขาวนวลอ้วนสะอาด
ถ้าไม่ขาวไม่นวล
นะ ประเภทผอมเขียวเหี่ยวดำไม่ใช่หอยนางรมสุราษฎร์
อ๋อ
เดี๋ยว หอยมีผอมเหี่ยวอะไรนะ
หอมเขียวเหี่ยว
ผอมเขียวเหี่ยว
เหี่ยวดำ
ดำ
ดำ
ด้วยโอ้โห แต่อันนี้ขาวนวลอ้วนสะอาดสะอาดจริงๆนะคุณแม่คุณพ่อครับนี่แล้วก็แช่เย็น
ใช่
ยังเย็นอยู่เลยอ่ะเย็นเจ็บเลย
ใช่ครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์แล้วก็ความปลอดภัยของหอยนางรม
เมื่อไหร่ผมจะได้กิน
เมื่อได้กินนะ ผมก็มีมะนาวจัดให้เลยครับ
จัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ครับ
พี่เอดมหอยก่อน
อ๋อต้องดม
ฮะ
ดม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 
ก่อนกินด้วย
ดมเพื่ออะไรพี่เอถ้าเกิดว่าหอยมันไม่
พี่สมชายอย่าทะลึ่งนะ ผมดมนะ
คือต้องบอกว่าที่เฮียดมเนี่ยถ้าเกิดหอยมันไม่สะอาดนะมันจะบอกเลยว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะพี่ดมก่อน
อ๋อครับ
อ๋อ
ตืด
อ๋อ
แล้วเราก็มีเครื่องปรุงนะประเภทหอมเจียว น้ำพริกเผามีหมดแต่ผมไม่
ครับ อ้าว
ให้รู้ว่ามีใช้มะนาว
อืม
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะคุณขา
เราต้องชิมก่อนแบบสด
ครับ ชิม นะครับ
มะนาวบีบลงไปแล้ว
นี่
ๆ
มีว่า
คุณ
นี่
พี่เอเขย่าหอย
ฮะ
เขย่าหอย
เขย่า
อันนี้จริงปะเนี่ย
จริงเพราะว่าให้กดที่มะนาวเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับเนื้อของหอยครับพี่เอ
อ๋อตึงตึง
อ๋อ
อย่างนี้นะ
ใช่ครับพี่เอ
อันนี้เป็นสูตรการกินของเขานะครับจริงๆนะผ่มก็เพิ่งรู้นะ
ใช ใช่ใช่ใช่
ต้องเขย่าด้วย
ว่าต้องเขย่าจริงๆนะคุณ
ต้องเขย่านะครับ
ค่ะ
ให้น้ำมะนาวมันแทรกเข้าไป
เขย่า ใช่
นะครับ
นิดนึง
ผมทานได้ผมชอบทานเปรี้ยวอยู่แล้วครับมะนาวดีต่อสุขภาพ
เรียบร้อย นะครับ ใช่พี่เอเฉียง45 องศาจับนี้เลยพี่เอ
ยังไงพี่
จับนี้ถูกต้องครับ
อย่างนี้
จับ45องศา
อย่างนี้เหรอ
ครับนิ้วชี้แควกหอยหน่อยเขี่ยนางลงไป
อุ้ย
อยู่
แล้วถ้าเขี่ยไม่ดีนี่
สาธิตสาธิต
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
กระเด็น
อย่างนี้เหรอ
ใช่พี่เอใช่ครับพี่เอใช่ครับ
ใช่ไหม
ปึ้งเอ้า
ปึ๊บ
น่า
ว้าว
นั่น
กินแล้ว
ค่อยๆสูดนี่พี่เอหนึ่งก้าน อันนี้กฐินนะแต่ตอนนี้เป็นผ้าป่าแล้ว
แม่
อ่า โอ้ มุกเยอะจริงๆเลย
โอ้โห มันอย่างนี้นี่แล้วเงินร่ำได้ลือกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ
ใช่ครับ นะครับค่อยๆสูด
สูตร
นะครับ
สูตรอะไรอ่ะ
สูดอากาศ
เอาอากาศเข้าไป
อ๋อสูตรเอาอากาศเข้าไป
ใช่ ความหวานจะค่อยๆมา
ออกซิเจนสูดออกซิ
โอ้เราก็เพิ่งรู้นะวิธีการกินหอย
ใช่ครับแล้วพี่เอมองมาตรงนั้นนะถามว่าหวานไหม
ต้องแบบ
หวานไหม
<laughs>
ตอบคำเดียวว่าหวานมากเลย
จ้ะ
นอกจากหอยนางรมนะคะ ก็ยังมาแปรรูปเป็นน้ำพริกหอยนางรมอีก เป็นยังไงบ้างคะ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียกว่าน้ำพริกหอยนางรมนะคะในส่วนของจังหวัดเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเราก็มีในเรื่องของการส่งเสริมการขายอย่างเช่นมีงานเทศกาลต่างๆนะคะเรียกว่างานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะก็มีการจัดปีละ1ครั้งนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เราก็เอาของดีของเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาออกบูธในการส่งเสริมการขายนะคะนี่ในส่วนของการส่งเสริมด้านการตลาดของการท่องเที่ยวแห่ง
อ่า
นี่เลย
ประเทศไทยค่ะ
ชิมเลย
ขอลองชิมซะหน่อยที่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันน้ำพริกของเขา
ชิมเลย
ดมดมก่อนพี่เอ
เนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้
ต้องดม
ดมก่อน
ก่อน
ใช่ครับสูตรของคุณสมชายนะฮะต้องดมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับหอย
อ่าเห็นไหม
หอมมากเลยคุณ โห
นะ
ต้องดมให้ได้ลิ้มรสความอร่อย
อืม
ข้าวสวยร้อนๆ
บ้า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 
ข้าวสวย
เป็นยังไง <laughs> ดีปะ
โหดีอะ
ชะเอิงเอย
เจ้าเลยจริงๆนี่คือน้ำพริกหอยนางรม
นี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออใช่คุณมันมีกลิ่นของความเป็นหอยนางรมเข้ามาเลยอะครับดีจังเลยอะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ไอ้นี่คือเอามาต่อยอดจากที่เป็นแบบสดสามารถที่จะแปรรูปได้
ครับ อ่ะนี่ถ้ามาสุราษฎร์ธานีนะครับอีกหนึ่งอย่างไม่พูดถึงไม่ได้เลยไข่เค็ม
ค่ะ
ไข่เค็มแล้วทำไมต้องนึกถึงไข่เค็มไชยา
อำเภอไชยานะคะเป็นหนึ่งในอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีการเลี้ยงเป็ดเองนะคะเรียกว่าเป็ดไล่ทุ่งนะคะแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็มาจะมาทำแปรรูปในเรื่องของไข่เค็มเพื่อที่จะเก็บไว้ให้นานๆนะคะไม่ว่าจะทานสดหรือ
อืม
ไข่เค็มไข่หวานเห็นไหมคะ
อ่
อืม
อ๋อแปรรูปได้หลายอย่างนะคะไม่ว่า
า ค่ะ
ครับ
จะดาวจะทอดได้หมดเลยนี่คือการแปรรูปของไข่เค็ม
ใช่
ไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่มันเป็นแบบนี้
แดงมันวาวครับ
แดงมันวาวจริง
แดงมันวาว
คุณแล้วดูดิความเยิ้มของไข่นี่
ใช่ครับ ไอ้นี่เป็นไข่เค็มหลงทางนะครับ
ทำไมต้องหลงทางครับ
เพราะอยู่ชยาครับ
เอ๊ะ อุ๊ย
ชอบ
ได้เลย
พี่สมชายอยู่กับผมนานๆนะผมรักพี่ ผมไม่ให้พี่กลับนะโอ้โหไข่เค็มไชยา
เออ
นะครับ
ค่ะ
คุณครับ ชิมได้ทีเนี่ย
ชิมเลย
ได้เลยได้เลย
แดงมันวาว
มันก็จะมี
นะครับ
สวยเนาะ
ระยะเวลาของไข่เค็ม
นะครับ
โอ้
นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าอาทิตย์นึงจะดาวจะทอดอะไรเงี้ยนะคะ
สูดอากาศ
อืมต้องสูตรด้วยพ่อ
จริง อันนี้ความเค็มแบบว่าเล็กน้อยถึงปานกลาง
ค่ะ
นะครับกำลังพอดี
ค่ะ
ดีเทียวอร่อยเชียว
อืม
มีอะไรอีกบ้างครับท่านผอ.ยังไม่
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
ค่ะ
หมดเท่านี้ตรง
อ่ะ
แล้วก็สินค้าที่จะได้รับการขึ้นทะเบียนเรียกว่าสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะเรียกว่าปลาเมง
ข้างหน้าท่าน
อืม
ปลาเมงจะรู้ได้ยังไงนะคะ
นี่
ปลาเมงเดี๋ยวก่อนปลาเมงมันคืออะไรอะ
ปลาเมง
ปลาเมง
ผมไม่รู้จักเลยอะ
ค่ะ
คล้ายๆอย่างเป็น ปลาดุกตัวเล็กๆแต่ว่าเป็นปลาที่อยู่ในท้องถิ่นที่อำเภอนาสารนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่มีความต่างจากแหล่งอื่นๆครับแล้วก็มาแปรรูปเป็นปลาเมงที่แบบยำแล้วก็แบบต้มโคล้ง
ถ้าปลาเมงรมควันเนี่ยนะคะกิโลหนึ่งเท่าไหร่ทราบไหมคะ
ไม่ทราบครับ
โอ้โห
นะ
3,000 ครับ
โอ้โห
3,000 เลยเหรอ
ใช่ปลาเมงรมควันเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยว แล้วท่านมีติดมาบ้างไหมครับ
ผมติดอยู่ในซองนี่ครับ
รอดไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือใส่น้ำแล้วทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จอย่างเงี้ยเหรอครับ
ง่าย
ใช่ค่ะใช่
ๆอ๋อ
อ๋อเขาทำมาจัดสรรมาพร้อมเลยนะฮะนอกจากปลาเมงแล้วยังมีอะไรอีกครับท่านผอ.ครับ
ค่ะค่ะต้มน้ำร้อนๆได้เลย ค่ะก็มีในส่วนของน้ำพริกป้าสุนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซอสสามรสนะคะซอสกะปิปรุงรสแล้วก็น้ำพริกเผากุ้ง
อืม
แล้วก็มีปูม้าจากกระป๋อง
อืม
เทให้เห็นกันเลยค่ะสดๆนี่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 
นี่เหรอมันอยู่ในกระป๋องนี่เทออกมาเป็นแบบ
ใช่ ใช
อ๋ออุ้
นี้เหรอ
่ค่ะ
ย
อันนี้คืออัดกระป๋องมาเลยเหรอ
ใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
อุ้ยกันเชียงล้วนๆเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหคุณสะดวกมากเลยแป้ง
ว้า ว จริงใช่เลยค่ะ
เอาไหมสักกระป๋องสองกระป๋องไหมลูกเดี๋ยวเราไปทำปูผัดผงกะหรี่ได้เลย
อ่ะสักกระป๋อง ได้ จริง
ขอชิมหน่อยได้ป่ะ
ได้ค่ะได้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 
ว่าอัดกระป๋องและความหวานของเนื้อปูยังอยู่ขนาดไหน
เป็นอย่างไร ลองดูครับ
อุ้ยอัดกระป๋องอัดแน่นอย่างนี้เลยเหรอคะ
นะครับ ใช่
ค่ะ
ว้าวว้าว
นี่
เป็นปูม้าเนี่ย
ว้าว
ไหนอัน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 ไหน
นี่นี่นี่
ดม
ดม
ดมนะต้องดมก่อนนะ
ต้องดมก่อนกิน จะได้ลิ้มรส
นะครับ
เป็นไง
กันเชียงกันเชียง
<laughs> กันเชียง
กัน
กันเชียงกันเชียง
เออ
ปูครับไม่ใช่หมา
และเห็นภาพปูมานี่คือ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ใช่ไหม
หวานไหมหวานไหมพ่อ
หวานหวานหวานลูกหวานมากเลย
ดีเนาะ
ก็ต้องบอกว่าปูม้าเนี่ยอยู่ในอ่าวบ้านดอนเป็นอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารของปู
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการที่เป็นอาชีพแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็แปรรูปนะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่มและสิ่งสำคัญคือเพื่อการส่งออก
ค่ะ อ๋อ
เป็นการสร้างรายได้
ลองดูนะครับคุณแม่คุณพ่อครับเพราะว่าอย่าให้ผมอร่อยแต่เพียงคนเดียวนะครับอยากแจกความอร่อยให้กับทุกๆท่านจริงๆในตอนนี้ท่านผอ.ครับไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฝากหน่อยครับของดีของจังหวัดเราครับหรือจะเป็นท่องเที่ยวก็ได้ของสุราษฎร์ธานีเชิญเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่จะมานำเสนอในส่วนของแหล่ง เรื่องในเรื่องของอาหารนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะคะแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาศก
ครับ
เห็นไหมคะเขื่อนรัชประภาซึ่งก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่จะไม่พลาดเมื่อเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะและก็ที่จะใกล้จะถึงนี้นะคะ 3-4 ธันวาคม 2565 นะคะในส่วนของ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจัดงานเทศกาล Music Fest นะคะในวันที่ 3-4 ธันวาคมณอุทยานแห่งชาติ เขาศกนะคะบริเวณปากทางเข้านะคะก็สามารถที่จะซื้อตั๋วซื้อบัตรกันได้ที่
เซเว่น
7-Eleven ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับ
อ่า
นะคะ ค่ะนี่คือเป็นความร่วมมือของภาคเอกชน
ครับ
และก็ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่รวมตัวกันค่ะ
ครับ
ถ้าเผื่อใครที่ลงไปทางใต้นะครับก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนไปเที่ยวกันไปดูงานกันได้เลยนะครับแล้วก็กินของอร่อยๆของสุราษฎร์ธานีเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการปากท้องต้องรู้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีโอกาสเรียนเชิญอีกนะทั้งสองท่านนะ
ยินดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ